อันนี้มันคืออะไรอะทุกคน คืออร่อยมาก
หม่าล่า EP 23 มาแล้วค่ะ สั่งจากแอป LINE MAN เหมือนเดิมเลยนะคะ ชื่อร้านตามนี้เลย
ร้านนี้คือให้ซอสมาฉ่ำๆแบบนี้เลยนะคะทุกคน ไม่รู้ว่าสั่งมาทั้งหมดกี่ไม้ ฝากทุกคนช่วยนับหน่อยนะคะ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อันนี้อร่อยมากทุกคน มันเป็นเหมือนไก่ย่างนมสดอะ ตามด้วยเนื้อย่างติดมันเลยค่ะ เนื้อนุ่มมากอะทุกคน หอมสาหร่ายมาก อร่อยมาก
เห็ดค่ะ
ไส้กรอกอีสานของโปรดค่ะ
เต้าหู้ค่ะ
ไส้กรอกชีสค่ะ ไส้จุกมากอะทุกคน อันนี้มันคืออะไรอะทุกคน คืออร่อยมาก
ปิดท้ายด้วยเต้าหู้ชีสเหมือนเดิมค่ะ
ใครที่อยากกินนะคะ ก็อย่าลืมไปสั่งกันนะที่แอป LINE MAN เลยค่ะ บ๊ายบาย